ครับผมก่อนอื่นต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับผมอาร์ตแล้วก็ก๊อฟ เหมือนเดิมนะอยู่ในช่องบ่าวบ้านแฟมิลี่ตอนแรกว่าเอานะครับผมไอ้มันบ่าวบ้านทำไปซ้ำเขานักระบายครับผม ครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปหาวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบในวันนี้นะครับ เป็นวัตถุดิบที่มีโปรตีนสูงนะครับผม ซึ่งจะเป็นไออย่างนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามไปรับชมพร้อมๆกันครับผมไป มาลุ้นด้วยกันครับ ว่าจะมีตั๋วครับผม หนึ่งม้วนต่อหนึ่งตั๋วครับ เอา ออกไปแล้วครับ เหลือแต่คราบครับผม เอามาจ้าลำไปครับผม ถ้าประมาณ กลางเดือนพฤศจิกายนนี่ เอาได้ตั๋วเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นพออันนี้กำครับผมว่าจะมีก็ โอ้โห นี่ยังเป็นตัวอยู่ครับผม ยังเป็นตัวอยู่เลยแต่ก็กินได้ครับ หนึ่งแต้ม นี่เป็นห้องว่าด้วงกล้วยนะครับผมด้วงใบกล้วยครับสามารถทานได้ครับผม นี่ครับมีอยู่หลายอันอยู่นะครับ แต่บ่ฮู้ว่าจะมีตัวก็ครับ ไม่มีเลยสักตัว โอ้โห ขี้กระจายครับพี่น้อง ขี้กระจายเลย นี่ครับผมท่านผู้ชม ถ้าเจอตัวนี้นะครับ ห้ามไปจับไปกำเด็ดขาดนะครับผม นี่ครับผม ห้ามจับห้ามกำเด็ดขาด หันขนมันก็ครับนี่ ถ้าเขากำไปโดนใช่ไหมนะครับ จะปวดแสบปวดห่อนกันนะ เจ็บขนาด เพราะฉะนั้นอย่าไปแตะต้องมันครับผมไป ครับผมอันนี้มีซิดครับ ดูลักษณะนี่ครับ ถ้ามันจะมีตัวของพอถ้าติดๆนี่ครับผม มันจะแปบๆนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ตัวใหญ่ๆครับ สองแต้ม หายากพอสมควรครับผม มันบ่ใช่ฤดูของมันครับ นี่ครับ เป็นตัวอีกแล้ว โอ้ เจอแล้วครับผมนี่ สิ่งที่เราต้องการคือตัวแบบนี้นะครับผม แบบนี้คือแบบมันบ่มีขี้มีอย่างครับ โปรตีนล้วนๆครับผม ดู นี่ครับผม เราต้องการแบบนี้แหละ โอ้ ออกไปแล้ว นี่ครับผม ออกไปแล้ว เพียง ครับ ยุงครับยุงหนักขนาด โอ้โหตัวใหญ่ ตัวยังใหญ่ครับผม โอ้นี่โคตรใหญ่ครับผม ใหญ่ขนาดครับผมดูนี่ครับ เกือบเท่านิ้วก้อยครับผม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับข้างบนครับม้วนเต็มเลยครับผม เราต้องมาลุ่นพอ ผ่านก๊อปนะครับผมผ่านก๊อป หาด้วงนี่มีการกดไล่ เฮ้มาห่มเฮ้ห่อน มีสิทธิ์ผ่านก๊อปบอกว่ามีสิทธิ์ครับผม โอ้โห ผ่านก๊อปบอกว่าจะกินดิบให้พอครับผม <laughs> กินแหละ กินแหละ
ไม่
นี่ครับผม พึ่งอุ้ย ใบนี้มี2ตัวครับผม
ตัวยังใหญ่
หมานครับผมผ่านก๊อปนี่หมานขนาดครับ <laughs> มีนี่อีกใบครับผม ม้วนๆครับ โอ้ยยุงครบ <laughs> เย้ง มีอ่ะ มีหรือเปล่า
น่าจะ
มาเอามาดูสิ มีครับผมเนี่ยก็ โอ้ยคือพานก็ เอาตั้งนานแล้วครับ หมานเนาะพานก๊อบนี่เนาะ
นี่ก็ออกไปแล้ว
อย่างก็
ครับผม
ออกไปแล้ว
ท่านผู้ชมสังเกตนะครับพรานก๊อบจะชอบไอ้อย่างที่มีรูขนาดครับผมไอ้อย่างที่มีรูนี่ชอบดูครับ
นี่มันก็ ไปตามพานก๊อบไป โอ้ออกแล้วต้นกล้วยมันสูงก็ว่าพานก๊อบเตี้ยหัว <laughs> นั่น นี่ครับผมท่านผู้ชม โอ้โหขี้กระจายครับ <laughs> เต็มหัวเลย
ออกหมดแล้ว
ออกมาเนาะ โอเคเริ่มได้ละเริ่มได้แต้มละ ก็แมงงนนี่มาตอมเนี่ยปลาล่ำเปลือ นึกว่าเขาเป็นขี้หรือเปล่า นี่ครับผมมาดูใบนี้กันครับ หนักขนาดครับโอ้โหมีกี่ตัวเนาะ นี่ครับ หนึ่งตัว โอ้นี่ นี่ โอ้ใบนี้ได้3ตัวแล้วครับ ท่านผู้ชมเคยเห็นคลิปที่ เขาอบรมทหารใหม่ก็ครับ ที่เขา อบรมการใช้ชีวิตรอดครับผมเขาก็ กินด้วงเนี่ยครับ โอ้ย โอ้ย เอานี่แหละ นี่จะถอยอย่างนี้ ครับผมท่านผู้ชมเอามาพอกันนะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับผม 3อันนี้จะมีอย่างไร โอ้นี่เป็นตัวครับ เป็นตัวนะครับผม นี่แหละครับผมนี่คือสิ่งที่เขา ตามหาครับผม นี่ครับ นี่ด้วยกันนี่ พอมันแล้วครับ อ้าว อันนี้ออกแล้วครับผม ออกแล้ว
ปิดนะ เออ
ผมมีครับ ตัวครับผม ครับผมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้บ่ไหวแล้วครับผม จะค่ำแล้วครับ ยุงกันนักครับผม ไหวครับ เดี๋ยวเราไป ติดตามกันที่บ้านนะครับ ว่าจะไป นี่อย่างกินนะครับผม รอติดตามชม ไป
นี่ครับผมสรุปผลงานนะครับในวันนี้นะครับผม นี่ครับเหมือนกับรถด่วนครับผม แล้วก็นี่ครับ นี่เป็นดักแด้แล้วครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดแล้วก็ เราจะไปทอดครับผม เราจะไปทอดกันแต่ๆนี่ครับผม <laughs> นี่ครับ ความจริงทหารที่เขา ฝึก ชีวิตเอาตัวรอดในป่านะครับผมเขาจะกินกันดิบๆเลยนะครับ แต่ผมคงบ่ไหวครับผมกินดิบ <laughs> ตัวยั่วเยี่ยงกินดิบคงบ่ไหวครับผมเขาต้องไปทอดให้มันสุกก่อนเนาะ ไป
ใส่ไปเลย โอ้โห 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 เอาก็ใส่ไปเลย ใส่ไปใส่ไปเลย
สุกแล้วนะครับผม
ยุง
ครับผม เดี๋ยวเราจะให้ก๊อบแก๊บชิมก่อนนะครับผม นี่ครับ
อ๋อหมอขนาด
กับข้าวกับข้าวหม้อขนาด รสชาติมันเป็นยังไงครับผม
มัน
มัน เมื่อกี้กิน
รถด่วนภาคสอง
อ๋อเหมือนรสด่วน กี้กินเป็นตัวแล้วก็เป็นแด้ครับผม
แดะ
ลองชิมเป็นตัว นี่ครับตัวเบ้งๆเลย เป็นตัวรสชาติจะได้ของ ฮะ
มันจะมีกลิ่นเอกลักษณ์หน่อย
อ๋อ เหมือนกับรสด่วนเหรอ เหมือนอยู่เนาะ
มัน
มันเนาะโอเคถือว่าอร่อย ครับผมเดี๋ยวผมจะลองกินพอนะครับผม เดี๋ยวขอ คดเข้ากันครับ นี่ครับผมข้าวเหนียว เดี๋ยวผมจะลอง ตัวที่เป็นดักแด้ก่อนนะครับผม นี่ครับผมว่ามันน่าจะอร่อยนะครับผมนี่ ดักแด้นะครับผม กรอบมันครับ ท่านผู้ชมเคยกิน มอนไหมก็ครับผม เนี่ยรสชาติจะเหมือนกันเลยครับผม รสชาติเหมือนมอนไหมครับตัวเป็นแด้นี่นะครับ ตัวเป็นแด้นี่ รสชาติจะเหมือนมอนไหม เดี๋ยวผมจะ ลองชิมเป็นตัวดูนะครับผม ขอเลือกตัวใหญ่ๆเลย
No.
นี่ครับ รูปลักษณ์มันก็จะน่ากลัวหน่อยนะครับผม แต่ผมก็ เห็นเขากินก็ นะครับ มันก็ต้องกินได้เนาะ <laughs> มาลองชิมดู รสชาติดีครับผม นี่ผมใส่ ปรุงรสด้วยรสดีแล้วก็เกลือนะครับ รสชาติถือว่าดีเลยครับผม นะก็กิน กินก่อน ถ้ามีน้ำลำไยนะครับผม <laughs> มาได้ สุดยอดสุดยอด เนี่ยกินกับข้าวเหนียวครับผม นี่ครับโอ้โหนี่น่าจะกรอบ <laughs> ฟังเสียง เอาแหมตัวฟังเสียงหน่อย ฟังเสียงฟังเสียง กรอบกรอบ นี่ครับผม ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงกรอบหูครับผมแต่ผมได้ยินเสียงกรอบมาก ครับผม นี่ครับผม เหลืองเหลืองครับผม อร่อยครับผม ตัวนี้เป็น ด้วงกระทอดนะครับผม เนี่ย นี่เปื่อนเอามาให้ครับผม นี่ครับ ด้วงนี่ผมจะทำเป็นคลิปต่อไปนะครับผม ว่า เขาไปหากันมาอย่างไร เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปมือให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม แล้วก็แบ่งกันมีตัวเดียวแบ่งคนเกินครับผม แบ่งคนเกิน นี่ครับดูความมัน ดูความมันของมัน โปรตีนล้วนๆมาชน ปิ้ง มันครับผม สุดยอดครับนี่ครับผมตามด้วยข้าวเหนียว นี่อีกสักตัว
อร่อยครับ นี่ครับ อ่ะ ผมจะให้ก๊อฟเป็นคนปิดคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับผม ฮะ ขอกินก่อนวะ โอเค เดี๋ยวเขาก็จะกินกันเรื่อยๆนะครับผม กินจนหมดนะครับผม นี่ครับ อร่อยครับ นี่ มียางยืดครับผม น่าจะเป็นเส้นใยนะครับ เหมือนชีสเลยครับผม <laughs> เหมือนชีสนะครับ ครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เราด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์นะครับผม คอมเมนต์มาเยอะๆครับผม ว่าจะให้เราทำหยังต่อไปนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยครับ ถ้าใครบ่มีหยังคอมเมนต์ กึ๊ดหยังออกก็พิมพ์ด่าก็ได้ครับ <laughs> ครับผม สำหรับ คลิปนี้นะครับ ทีมงาน บ่าวบ้านแฟมิลี่ของเรา ก็ขอลาก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ